สิใส่ลงไปเลยจ้ะ
มันผสมบ่นี่แหละครับปลาอูบเกียครับพี่น้องนี่ปลา
อบลงไป
ตี
จ้ะ
ลงไปครับปาด พี่น้องเฮ้ย
พอหน่อยเด้อพี่น้อง
ห่วยมันเป็นตายานแต่พี่น้องไอ้ตาสวดวันนี้ไหม สิ่งนี้แล้ว เอา ตาตำหูครับพี่น้องเอ้ยคืออดสวะเอาหีบออกซ้ำนี่ก็เลี้ยวได้ล่ะ โอ้ เขาที่ว่าโซกัน หมู่เจ้าเนาะ สวัสดีครับผมบ้าวปุ้ยครับพี่น้องมานี่ นี่แหละครับพี่น้องมานี่บ้าวปุ้ยได้ พร้อมทีมงานครับพี่น้องมานี่ได้ก้นออกครับน้ำไหลออกบ่เหมือดซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่ วันนี้มาลุ้นครับวันนี้เสียวใดลงพี่น้องเด้อมานี่เอาใดออกครับเอาปากคอออกน้ำเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้ พอวิทย์ใดแล้วครับพี่น้องยาปุ่นมันโน่นครับมันเขิน ทางผีมันต่ำครับพี่น้องมานี่บ่ออกบ่เหมือดซ้ำได้ไปลุ้นเอาแหลงครับพี่น้องมานี่พอได้อยู่ได้กินนี่ละ โอ้ยปุ่นน้ำพี่น้องเอ้ยย่างหลายเติบอยู่ ย่างประมาณ เพียงเอวหนองวันศิลป์หมดแล้วครับนี่ ก็ได้ขึ้นมาเนี่ยครับปลาขาวสองตัวครับปลาเค็งอีกตัวตัวเงี้ยครับพี่น้องมาเนี่ย อันนี้บ้าปุ๋ยเห็ดไม้เด้อครับเข่านี่ แรงครับบ่เกิดไหลปั้นไม้ครับนี่ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องฝนสิมาอยากบ่เห็ดสองรอบสามรอบแล้วก็โอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้ กินดอกพี่น้องเอ้ยคือว่าที่กินทุกกินยาก็ดอกปีนี้มันแรงครับแปดสองหนครับพี่น้องใครอยู่คนบ่สองใจ ลองเบิ่งครับมาฝนมาครับ พอได้ซุ่มได้เย็นพอได้เกิด ฝนมากๆก็เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าพุ่นก็ซ้อมแล้วซ้อมอีกครับของเพิ่นก็เลย เมื่อคืนครับมืดฟ้ามัวดินมาพี่น้องเอ้ยบ่ตกคือเก่า มานี่สิพาไปเบิ่ง ทีมงานครับเห็นน้ำอยู่น้ำกินครับพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาขึ้นมาจากสาเฮาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ้านนี้ เอาอยู่นี่กินอยู่นี่ครับพี่น้องบ้านนี้พวกเราคนกับคุ้มไฟอยู่พี่น้อง หาดำความเคียบอยู่พี่น้องดังไฟบ่ติด
แม่น้องไผสิแกงปลาขอน้อยใส่ หน่อไม้ส้มจ้ะ
ใส่หยังเนาะปลาคอหน่อยครับพี่น้องแกงเส้นน้อยไม่สมพะนะนี่
จี้บักพริกจ้ะ
เอา
ตำจักหน่อย ใส่แกง
พริกลงอ่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
บางคนเพิ่นก็สิจี้หอมพร้อม ตำส่ำนี้ล่ะจ้ะ
เอาตำแล้วบ่ เอา
ตำเรียบร้อย
ตำสมมุติแล้วพี่น้องเอ้ยเอาลงทางพุ่นตี
เอา ลงไปจ้ะ
เอาลงหม้อทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่นะ ท่านคนอุดเอาอยู่พี่น้อง ท่านนั้นลาวกำลังเร่งแก๊สลาวอยู่
หน่อไม้ส้มเฮาสิใส่ลงไปเลยจ้ะ
มันบ่ส้มบ่
เอาผสมตัวเนาะ บ่าวปุ้ย
เอา จักแล้ว ว่าหาใส่ก่อนมันสิบ่ส้มซั่นดอกว่า หามีหลายสูตร
ปลาข่อมันสุกเร็ว โอ้ ปลาข่อน้อย
โอ้ ปลาข่อน้อยมันสุกเร็ว
อ๋อ ก็เลยเอาหน่อไม้ลงไปก่อน
พี่น้องกำลังสู้กันเลี้ยงสากทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ส้มอันพ่ออยู่ดอก
เอา
เพิ่นเอามาคนละอันโลด
สากไผสากมัน
ไปสากมันใส่น้ำกันบ่ได้
มีตู้ยินว่าสาดปะนะ เอามายังหลายแต่สาก บัดว่าแล้วกลับขึ้นไป บัดหอบสาดมาเด้อพี่น้องบาดนี้
มันได้ปูนั่งอยู่ดอกว่า
เออ เอา ทางนี้แม่น้องไอ้สิปิ้งปลาเด้อพี่น้อง ปลาด ปลาขาวตัวใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้
ใหญ่คักใหญ่แน่
เออ เฮ็ดอุลูดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่ฮ่มตากบเด้อมื้อนี้ สามหมานครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวไปทางพี่
มันนี่บ่ได้สวัสดี
ปะโถ
จ้า พี่น้องมันสินจ้ะ
มาบัดนี้มันคือสวยเบิ่นๆ แท้เนาะมื้อนี้
ซักหน้า
ซักหน้า
หน้า หน้าขาวๆ แต่คอเลย
แต่มื้อนี้ก็ท่านสวัสดีอยู่ปะนะ เอาเปรียบหมู่สวัสดีก่อนหมู่
เปรียบมาลูกสวัสดีก่อน
แม่น้องไผสวัสดี
ปีน้องสั่นปี
เอาไปหอบเกียร์ใส่โซนเสียเจ้าของเลยน่ะ
พี่น้อง
ปาด
บ่าวปุ้ย โปะลงไป
นี่แหละครับ ปลาโอบเกียร์ครับพี่น้องนี่ ปาด
โอบลงไป
ติ วันนี้ใครอยู่นี่ก็มีได้ประตู ปูนคอบางแง่หนึ่ง
โอบหิมะ
โอบหิมะติ
นี่น้ำมวย
จ้ะ เออ หิมะ เออ วางสั่นได้ไหม อย่าเว้าสั่นโพด
บ่ได้
พูดพี่น้องเลย ปลาขาวๆ อวบๆ กับพี่น้องตัวใหญ่ ปาด มีแต่แนวเดียวเด้อพี่น้องนะ ฮะ
นี่ละ
นี่มันขมตื้มกันไปโลด นี่ละ ขมตายแบบ
ไป
ขมตายแบบบ่ได้ฌาปนกิจพี่น้อง
แม่น
ปลาตัวเดียวเต็มหีบ
เต็มหีบพอ
น่ะ
นะ
เอา
ใส่แนวหอมบ่นี่ มันบ่ใส่ นั่นล่ะ
ผง ปลาโถคือได้ถ้วยน้อย เอาจอกของหวานนี่ใส่ อ่ะ ลงไปครับพี่น้อง
ผงนัวลงไปเลยจ้ะ
อดบ่ได้ดอกว่า
อันนี้ปลาแดก
คนเคยคุมไฟ
เอาเลยแม่ตู้
เอาใส่
โอ้
หน่อยก่อน
มื้อนี้ครับ
คือเตาพอดีแท้เนาะ
ประหยัดฟืน
แม่น เตาประหยัดฟืนอีหลีเด้ มันเอาเข้าบ่ได้แหม ป้าปุ้ย
แม่นอยู่ ยัดเข้าคักหม้อก็พาปีนนั่นแหล้ว
เอาบัดนี้คุมไฟเลย
นี่ล่ะเตาประหยัดฟืน เตาประหยัดถ่านเพิ่นว่า บ่แม่นว่าเตาเลี้ยงเตาปล่อยเด้นี่
แม่นสิอยากยัดเข้าก็บ่ได้
เอาล่ะครับ เสียงฟ้าฮ้องเด้อพี่น้อง มีแต่ได้หว่านบ่น้อเข้าข่อยนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยกขึ้นได้บ่ปุ้ย ลืมหวัดดี
โอ้
หวัดดีจ้ะ
ปลาถั่วมาบัดนี้คือสวยกว่าเก่าซะแม่ตู้
เอาไปใส่เสีย
เจ้ โอ้ เราเขินกว่าหมู่เรา
ใส่เสีย ไปรุ่นผุ่นลงอาบน้ำในสาพุ่น
ตามๆ อยู่ติ
แล้วว่าอาบอยู่นี่บ่ร้อนดอก ลงอาบน้ำในสา
ปลาค่อน้อยลงจ้ะ
ลงไปครับ ป๊าด พี่น้องเอ้ย
พอหน่อยเด้อพี่น้อง
ตัวอันแม่น้องไผว่าสุกไว้ป่ะนะ
อันบ้าวปุ้ยให้เอาออกให้มันหมด
เดี๋ยวไปเชียงลุงพี่น้อง
ปลาเข็งลง
ปีอยู่ปีหน้าก็
ก็เลยต้องกินฮอดตัวน้อย
หาโควิดเศร้าเลยมาเยี่ยมมายามก็ได้กินพี่น้องเอ้ย นะมานี่ ต้มปลาคอครับพี่น้องนับพันโตใส่เจาะใส่นอไม่สมเด้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้ รอสักครู่รอสักคราวครับน้ำก็ กำลังสีเดียดครับพี่น้องเนี่ย
น้ำ
ปูนแผนกเลี้ยงแก๊สครับพี่น้องบ่ต้องห่วงมาแล้วไม่ใช่ตู้
แกงหน่อไม้ส้มมันก็จังซี่ล่ะ
จังไรไม่ใช่ตู้
น้ำขาวๆนี่แต่ว่าแซ่บเด้
เจ อ๋อ ทางนี้ปิ้งปลาครับพี่น้องลงหีบเรียบร้อยแล้วเด้อนะ
สมมุติว่าฝนตกเฮาสิไปกินข้าวอยู่ไส
ห่วย เอ้าญาติเปียกตัวใด
เถียงนาพุ่นเนาะ เถียงนา
ญาติเปียกส่วนญาลงไปกินในสาอยู่ อู้ผลนะปลาบอดน้ำหยาบอยู่พี่น้องเลยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมื้อแรงแล้วเขาเสียวได้จุ่ม
กินลงเลย
มื้อเช้าเตรียมตัดสินกระโปรงมางุ้มปลาโลดบัดนี้
สิจับปลาคอแท้บ่ปุ้ย
แม่นในงุ้มแท้พี่น้อง
มื้อนี้บ่ไปไต่จับปลาคอเลยบ่ลงเลย
จะใส่สารได้สิงคโปร์ปลาคอสิเลียนเด้
บ่ส่งบ่คือ ได้คือลงก่อนหมู่
เดี๋ยวปลาคอออกให้เกลี้ยงเลยมันบ่
แม่นเจียวปลาเชียงลงไหม
ได้ลงสองคนหนึ่งมันก็เลยบ่
มันเลยบ่งอม
ผักอีตูจ้ะ
ลงไปครับคุณตูครับพี่น้องโอ้ยหอมเลยเด้พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
ลงไปเลย หอมแล้วบัดนี้
มาเด้อครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้โอ้คือย่ำดำหน้าแต่ตะกินนอไม่สมแหม
นะ
แกงใส่หวกแม่ถือไปอีตู้เข้าไปแล้วหอมห้วยห้วยครับพี่น้องมาเนี่ย
เดี๋ยวซิมกันเด้อพี่น้อง
เอา
ยามดำนาคักหนาบ่ได้ดำ
จางเข้มเขายังเติมอีก
ตอนแล้ว
แต่ว่าเข้มนี่เอาขึ้นยาก
ชิมครับ ห่วยเติมน้ำตอนแล้ว เป็นไงคือ หอมยังว่าหอม
จางอยู่จ้ะ
จังสั่นแล้ว
ใส่ปลาแดกอีก
นำลงไป ปลาแดกอาจารย์นาบันดอนเล่ามาให้หลายอยู่แล้วใส่หมดมือเดียวก็ได้
เนาะ
โอ้ถือกินครับพี่น้องหอมห้วยห้วย โอ้ยผู้เฝ้าปลาก็เฝ้าปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ได้พี่น้อง
แล้วมื้อนี้มื้ออื่นในห้องแท้แล้วเจ้ามื้อนี้อดไว้เจ็บเสียงไว้
อันนี้ออมแห้งไว้
ปลาแดกอีกจักน้อยจ้ะ
ออม
ออมแห้งไว้
ลงไปครับพี่น้องจวก
นี่เราห้องพอสูบ
ลงไป
อันนี้ไม่ให้ห้องบังถอถึกปรับแล้วบ้าปุ้ย
เอาห้องใส่ปลาเค็งก็เลยดอก
เสียไก่แม่ไข่แล้วบ่
ใส่ละมาก็คือกัดของข่อยแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย หากินยากเด้อครับนี่ปลาคอนับพันเลยพี่น้องมื้อนี้ แกงใส่หน่อไม่สมครับปลาคอน้อยปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย
ปลาน้อย
รอบสองครับแซ่บบ่แซ่บแต่ฟังเสียงได้พี่น้องเด้อ มาถิ่มซ้อนแห้งแต่เข้มโพดบ่
แซ่บจ้ะ แซ่บแล้ว
เอาแล้วนะครับพี่น้องบานนี้ ถือกินมาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาหีบเด็กมาสองอันเนาะ
รอดปลาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแล้วครับวันนี้แกงหน่อไม่สมครับใส่ปลาคอหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ปงนี่ล่ะตั้งอยู่ของเก่านะ
วันนี้ปูนท่านนั้นเป็นปิ้งปลาครับบัดนี้
ห้วยห้วยน้ำเลยเด้บ้าปุ้ยใส่เลยบ้าปุ้ย
ห่วยๆปานนะทางนั้น ท่านนักเขาห่วยๆแล้วแต่สิย่างมาเบิ่งห่วยๆทางพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ห้วยห้วยแล้วพุ่น
เฮ้ยพี่น้อง
เมื่อพี่คือเจ้าของป่าที่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยพวกน่ะ
ส่วนหน้าส่วนหลัง
ส่วนหน้าส่วนหลังพวกน่ะ
ตาสวดผู้ผู้
ห่วยมันเป็นตาย่านแต่พี่น้องเอ้ยตาสวดบัดนี้ไหม ฮะตั้งแสบๆกันครับ นี่แหละพี่น้องเอาขึ้นจากนี่ละมาปิ้งนี่ละบ้าในบรรยากาศแท้ๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอนครับมานี่เดี๋ยวมื้ออื่นบกแท้ครับ
หัวชิงไข่
อันฝนบ่ตกห่ำ แม่ยังยอง
หัวชิงไข่มาหยัด หยัดปลาพี่น้อง
อ่ะปิ้งอีกพี่น้องปิ้งอีกทางนี่
มันบ่มีแนวให้มันเห็ดในตู้เย็นก็ได้มันหมดก่อน
โอ้ ทางนั้นจานบ่พอกันครับเอาลงอีกครับ พูดล่ออีกตัวหนึงอยู่พุ่น ห่างจุลูอยู่ปากกูครับแต่ว่าทางนั้นจิส่งกินหอมแล้วพี่น้องเอ้ย
หอมแล้ว
ได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา ไปเลย
น่ะ
เดี๋ยวมันต้องยัดไปอีกนิดนึง
พี่น้องพี่น้องเอ้ยเอานี่
ทางนั้นเอาใหม่บ่เอา
เอามาเอามาตั้งให้ญาติเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาขาวตัวใหญ่ครับพี่น้องเหยียบหิมะ ขาวโอกโลกครับตัวนี้ อ่ะพี่น้องก็เล่งเขาเรื่อยๆฟ้าก็ห้องอึมๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
พาพี่น้องไปเบิ่งป่าแหล่แน่ปุ้ย
ห่วยว่าไปเบิ่งทางอื่นใครแน่เว้ย
พุ่นไปเบิ่งทางพุ่น
ฟ้าแหล่เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
เรื่องหลายก็ยันไหมก้อนสุกพี่น้อง ไหมบ่พี่น้องบ่ไหมเด้เนาะ
จะสิว่าจังไดล่ะสิดำปีๆปานนี้
บ่ไหมเด้พี่น้อง กำลังสวย
พูนท่านั้นสวดจุ่มกุมอยู่พี่น้องเอ้ย
อาญะอยู่พี่น้องตัวแซ่บคัก
พูน
โอ้ยมาใกล้ๆแน่ปุ้ย
กลุ่มนี้พี่น้อง
ให้พี่น้องมาใกล้ๆแน่
พี่น้อง
พูนน่ะ
ว้าว
สวยงาม
โอ้ย
สวยงาม
คนหือปลา
ไข่ทะลัก
เนี่ย คนพะนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย
โอ้สวยงามมาก
บ่ละคนของยินโอ้บ่อยากดอกปลาจะว่าได้ติ
อันว่าสวยสิ
มันว่าสวย
สวยจำนั่นเดียว แล้วก็เทียบไปกับสวยหมดเลย
เนี่ยยังบ่ได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
สวยหมดทุกคน
ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กินหมูภูเขาบานนี่พ่อน่ะ แหลมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ทีมงานกำลังเลี้ยงมือเด้อพี่น้องเด้อ เสียงโคกนำเขาแล้วครับ ปูนพี่น้องวัยรุ่นกำลังมา เถียงหน้าวัยรุ่น ปูนมาแล้วครับวัยรุ่นขี่รถมาแล้วครับพี่น้องมาเลย ป๊าดเหลียวเห็นไกลอีหลีครับ ปูน พูนครับพี่น้อง นี่เถียงหน้าบ้าวปุ๋ยเด้อพี่น้องเลยวัยรุ่นกำลังขี่รถมาครับ เอาพี่น้องบัดนี้ฟ้าวน้ำฝนเลยก็ดำปีปีพี่น้องเอ้ยหันมาเป็นปลานี่กลัวบัดนี้
ดำกันดำแน่
ฮะ มือลือถือเท่ามากครับเสียงโคกกระนำเขาน้ำเขาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้
พี่น้องชิม
ทางในมันยังก็สวยงามอยู่ไอ้ปุ้ย
เอา ปลาตำหัวพี่น้องเอ้ย หอมไม่ห่วย
เอา
เออเออเออพี่น้องเอาหญ้าส่วนเอาเดี๋ยวเด้อ
ส่วนใส่กัน
ส่วน
ปลาขนาดปลาตัว
อันเพราะว่าอาจค่าไข่ย่านไข่มันเหี่ยวมันจอยยา
เอาซอยอยู่หญ้า
เอาขนาดปลาตัวเดียวได้พี่น้อง
เอาเร็วๆหญ้าไฟฮ้อนเอาออกจากหันก้อน
โอ้ยอดสวะเอาหีบออกซ้ำนี่ก็เลี้ยวได้ล่ะ โอ้ เขาจะว่าโซกัน
เอาข้างนี้
หมู่เจ้าเนาะสนอกเอาหีบออกแล้วก็เลี้ยวได้ล่ะสิว่า เอาหีบเอา
พี่น้อง
ขวดมาหญ้า
ปีนลงล่างบ่นี่บ่ได้กินหอดปลาบ่นี่
เอามายาสิปิ้งไข่มัน
โอ้
เอาตัวนี้ลงไปน้ำในหญ้า
เอามา
เอาไปแกมเพิ่นนี่ติคือดำคักจ้ะ
เอาตัวนี้มันว่าท่าน
พี่น้องไข่ปลาเด้อนี่ เอาไปอีกแล้วปลานี่กลัว
ตัวนี้ดำกับดำทางในกับขาจุนพูนอยู่
ดำก็ดำเสียบ
นี่ว่าดำกระดำเสียบปะนะ เอา อ่ะมี ตู้ก็เริ่มเรียบเรียงแล้วครับ
ลอกลอกออก
อันนี้ก็ตำหูเด้อพี่น้องนี่
ลอกออก
เนี่ยพี่น้องเห็นอยู่เด้อ
สดต้นน้ำสิได้บ่เนาะ
ไหน
บ่หอมเลยถึงน้ำต้มนี่
เอาตัวงาม
ปลานิโก
เอาตัว
เนื้อต้นเนาะ
โอ้ยนี่ก็มาคุย
อ๋อ
ลอกหนังออกเด้อ
ตัวนั้นล่ะ
ดำๆมันสิมันแซ่บอยู่แม่นจริงเนาะ
เนี่ยปิ้งให้กินให้กินเข้าไป
อะไร
ดำอะไรก็ต้องว่าบ่ด
ว่าของดำเสียบประตูงั้นนั่นไหมเอามาทางพี่เพิ่นว่า
หางมาทางนี้จังกันนะ
เดียว ดียัง
มีหางมาทาง
เดี๋ยวสอนมามึงเนาะ
เดบ่ถึง
เอาสอนดำนึงไว้โอ้จัดการ
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
เออวางแม่เราสวยบัง
เอาไป
อ่ะตำบักตากบ
ำเอาปูกินนี่ได้
บ่บ่บ่
พี่โอ้ยเอาไปทางนั้นไปเด้อ
อยากอยู่ดีเลยนี่หอมห่วย
แม่จำไป
ห่วย
จำวันนั่นนี่ก็จ
ยามนี้เพิ่นบ่จำ
สดเลย
จำก็ได้อยู่ดอกว่าจำให้จุดที่ทาง จำย่ำเศร้าจำให้พระเจ้า นี่ตัว
มาเด้อพี่น้อง
เอาโอ้ย
ใจตรงกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
คืมเขาเรื่อยๆพี่น้อง
แกงหน่อไม้ส้ม
ว่าหันประแดดเนาะบัดนี้คืม
แล้วก็ปิ้งปลาตะเพียนใหญ่
ตกมาเนี่ยท้อ
แค่ตกต่อคือมันยางยากมันตื่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ ที่เหลือ
มาข้าง
โอ้ คักขนาด แกงหน่อไม้ส้มจะปากพอหน่อย
แม่นอยู่
ใช่ไหม
ขอตาหน่อยเด้อ
ถ้าถือกินก็หอมห่วยๆอยู่เว้ย
คือเขา
โว้วสนุก
คือเขาอีตู้ไปครับ
หอมปลาไข่ ปันกัน ก็ไป ท่านนี่ปูจะปันกับปันท้อง
จอตากัน
เอาเลย
นกห้องที่ดีนกอีหยังวะ
มันมุยยุ่นถึงหน้าห้อง
นกวุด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 
หยอดผักขาเต็มต้นอยู่ก็เลยไปเก็บ
กินกับตำฮวงสิ
กับตำบักหุ่ง
มาลาเขาบ่ อยู่ด้วยของเขา
เพื่อนนี่
อิ่มแล้ว
หืม
กินไหมจ๊ะ
สู่ไฟฟ้าบ่ไหวดิบ่ล่ะ
ให้ไปนี่บ่
คุณน้ำลูก ดีหมดอยู่
มามาเป็นมีตัว
นี่ แม่มาไปถึงมันนั่ง
เดี๋ยวกินเขาบ่ แซ่บ
บ่ปุ๋ยอยู่เป็นปลาบ่
จางเปีย
บ่อยู่ที่
แต่อยู่กู
เทศปานบ่
จำเกลือเนี่ย
เยี่ยมพัก
มันหอมแซ่บเนาะ
มาห่อนกระเป๋าเนี่ยสักหน่อยนะ
อย่าเสี่ยงเด้อติ ว่าซั่นติ นกกระเว้า
เฮ็ดลูกเฮ็ด
แล้วก็ว่าดิ
แม่น
บรรยากาศดี
มันไปโยน นกกระเว้ามาไข่เห็นลูกเลี้ยงบ่แม่
บ่ดีครับเนาะ
เออได้ลูกสองตัว
อยู่ไส
มันอยู่เถียงหน้าเฮานั่นล่ะ
โอ้ที่มันฮ้องกาบกาบกาบไปซั่น
แม่น อยู่แต่น้อยๆพุ่นโอ้ยเนาะสนุก
โง่ดี
ฮ้องกินอยู่หมดมื้อหมดเว้นโอ้ย
เจ้าก็ซื้อลาบงัวไปมันน่ะ
แต่คนก็บ่ได้กินอยู่เบาเอ้ยอยากอยู่ซอยจุแจ่วขมๆเนาะ
จะดูนะเดี๋ยวบ่ได้กิน เวลาปีหน้า
กินบ่ได้ดอก
ปีหน้าเวลาคือ
ต้องตั้งดีๆนะ
นี่เด้อแม่มันตินไข่ปลา หนังจำบ่เห็นไข่ปลา นั่งอยู่ที่ปูอยู่บ้าน
ได้กินดูก็โม <laughs> อยู่หนังอยู่ต่ำ
อืม
ใต้ปลา หัวหัวเนี่ยได้เนี่ย หัวเลยว่าสิว่าได้เนาะ หัวปลา
กินหัวปลามันจังหาได้กินมัน ยังห่อนว่า เสือยุ่นปลา
บ่ตกดอกฝุ่นประตูไปแล้ว
ไปได้เถอะ
ไปแล้ว
ไปจากเขาเหรอ
ฝุ่น ตกใส่บุบัดนี้
ยัน
มันสิตกอยู่แถว เราล่อน้องโกนี่บ่หึ แถวพุทธนาดีไปนี่บ่
เป็นหยังทอพญานางยังอยู่ในสายอยู่
จะได้ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุบละครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เที่ยงนี้มื้อนี้พอยังรุ่นพร้อมทีมงานครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ